สวัสดีครับ ผมสิทธิเดชวังพรมนะครับ อาจารย์ประจำวิชาอาจารย์ประจำวิทยาลัย เทคโนโลยีนครกบินทร์นะครับ อาจารย์แผนกพาณิชยกรรม นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิชาการตลาดเบื้องต้นนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภค นะครับ พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับ ก็คือการบริโภคกับผู้บริโภคนะครับ ก็มารู้จัก ความหมายของการบริโภคนะครับ ก็คือ การใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับ ส่วน ความหมายของผู้บริโภค นะครับก็จะหมายถึง ผู้ที่ดำเนินกิจกรรม ที่เกี่ยวกับการบริโภคสินค้าและบริการ โดยมีจุดมุ่งหมายก็คือ ความพอใจสูงสุดจากการบริโภคสินค้านะครับและบริการภายใต้งบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด นะครับ ต่อไป ประเภทของการบริโภคนะครับ ก็จะมี 1 การบริโภคสินค้าที่สิ้นเปลืองหมดไป นะครับ ประเภทที่ 2 ก็คือ การบริโภคที่ไม่สิ้นเปลือง หมดไป นะครับ มาดูปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการบริโภคนะครับก็จะมี 1 ระดับสินค้าหรือบริการ ชนิดนั้นๆนะครับ ระดับรายได้ของผู้บริโภค นะครับอันนี้สำคัญนะครับรายได้ของผู้บริโภคมีปัจจัย สำคัญมากนะครับที่จะ กำหนด การซื้อการขายของผู้บริโภคนะครับ อย่างที่ 3 ระดับสินค้าและบริการชนิดอื่นที่สัมพันธ์กัน นะครับ ระดับที่ 4 การคาดคะเนเหตุการณ์ในอนาคตนะครับ ต่อไป รสนิยมนี่สำคัญนะครับ อย่างบางคนชอบใช้ของแบรนด์เนมนะครับ บางคนใช้ของธรรมดา นะครับ แต่ วัตถุประสงค์ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สภาพดินฟ้าอากาศนะครับหรือฤดูกาลนะครับ ระบบการค้านะครับ อย่าง สินค้าบางตัวนะครับ มีบริการจัดส่ง เก็บเงินปลายทางอย่างนี้นะครับ เราจะ เห็นในชีวิตในประจำวันของเรานะครับ ปัจจัยอื่นๆนะครับ ก็มีผลในการตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการ นะครับ วันนี้นะครับ ผมสิทธิเดชวังพรมนะครับ ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ